สวัสดีครับ วันนี้เราจะพูดถึงข้อสอบคณิตศาสตร์ ป .สี่ เป็นข้อสอบ TEDET ปี พศ สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ในส่วนข้อสอบระดับยาก สำหรับข้อแรกนะครับ ก็จะเป็นเรื่องรถยนต์นะครับ วิ่งด้วยความเร็ว ยี่สิบเอ็ด เมตรต่อวินาที ถ้าวิ่งด้วยความเร็วนี้เป็นเวลา สองชั่วโมง สามสิบ นาที จะได้ ระยะทางกี่กิโลเมตรนะครับ ตัวนี้ก็จะเกี่ยวข้องหน่วยของเวลากับหน่วยระยะทางนะครับ เพราะว่าให้ข้อมูลมาเป็นหน่วยเมตร นะครับ ถามเป็นกิโลเมตร ประเด็นที่สองก็คือหน่วยของเวลานะครับ อนอกจากระยะทางแล้วก็จะมีหน่วยของเวลา ก็คือให้ข้อมูลมาเป็น นะครับ หนึ่ง วินาทีกับเป็นชั่วโมงครับ ดังนั้นนะครับ หน่วยของเวลาก็คือ หนึ่ง วันเท่ากับ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง หนึ่ง ชั่วโมงเท่ากับ หกสิบ นาที และ หนึ่ง นาทีเท่ากับ หกสิบ วินาที ส่วนระยะทางก็คือนะครับ หนึ่ง กิโลเมตรเท่ากับ หนึ่งพัน เมตรนะครับ ดังนั้นนะครับเราก็จะมาดูกันนะ ตัวแรกก็คือ หนึ่ง วินาทีได้ระยะทาง ยี่สิบเอ็ด เมตรนะครับ ถ้า สอง ชั่วโมง สามสิบ นาทีนะครับ ก็คิดเป็น สองจุดห้า ชั่วโมงนะครับ เพราะว่า สามสิบ นาทีเท่ากับครึ่งหนึ่ง ครึ่งชั่วโมงนะครับ สามสิบ นาทีเท่ากับครึ่งชั่วโมง ดังนั้น ก็คือตัวเลขแปลงออกมาเป็นชั่วโมงก็คือ สองจุดห้า ชั่วโมงนะครับ ทีนี้อยากจะรู้ว่านะครับ เวลาที่เขาระบุไว้ สอง ชั่วโมง สามสิบ นาทีนั้นเท่ากับกี่วินาทีนะครับ เราก็เอา สองจุดห้า นะครับ ที่เป็นหน่วยชั่วโมงคูณด้วย หกสิบ คูณด้วย หกสิบ นะครับ อ่า หกสิบ แรกเป็นนาที หกสิบ ที่สองเป็นวินาที อ่า สองจุดห้า คูณ หกสิบ คูณ หกสิบ ได้ เก้าพัน วินาทีครับ ได้ เก้าพัน วินาที จากนั้นนะครับ เขาบอกว่า หนึ่ง วินาทีได้ ยี่สิบเอ็ด เมตร ก็เอา เก้าพัน เนี่ยไปคูณ ยี่สิบเอ็ด ครับ ทีนี้นะครับ หน่วยที่เราได้จะเป็นเมตรครับ ก็หารด้วย หนึ่งพัน ครับ จะได้เป็นกิโลเมตรนะครับ อ่า หนึ่งพัน ตัดนะครับ เก้าพัน ก็เหลือ เก้า ครับ เก้า คูณ ยี่สิบเอ็ด ได้ หนึ่งร้อยแปดสิบเก้า กิโลเมตรนะครับ คำตอบก็คือ หนึ่งแปดเก้า ครับ ทีนี้มาดูข้อที่สองครับ อ่า ข้อที่ ยี่สิบสอง นะครับ ถ้าหารจำนวน สาม หลักด้วยกอไก่ เจ็ด ขอไข่ ด้วย สี่ แล้วจะได้ผลหารเป็นขอไข่กอไก่ อ่า ขอไข่ หนึ่ง กอไก่ เหลือเศษศูนย์นะครับ ก็คือหารได้พอดีเลยลงตัวนะครับ ไม่มีเศษนะนะครับ อ่ จากจำนวน สามหลักนะครับกอไก่เจ็ดขอไข่ และผลหารขอไข่หนึ่งกอไก่จงหาผลต่างระหว่าง สองตัวนี้นะครับก นะครับกเจ็ดขอลบขอหนึ่งกนะครับ ทีนี้ โจทย์มันก็คือนะครับกเจ็ดขอหารด้วยสี่นะครับหารด้วยสี่จะได้ขอหนึ่งกนะครับหรือเราย้ายนะครับจากหารกลับมาเป็นคูณครับ ก็จะได้กเจ็ดขอเท่ากับขอหนึ่งกคูณด้วยสี่นะครับก็คือย้ายข้ามฝั่งมานะจากหารเป็นคูณนะครับทีนี้ เลขเป็นเลขสามหลักเหมือนกันนะครับ สี่คูณขอไข่นะครับ จะได้อะไรนะครับสี่คูณขอไข่จะได้อะไร แน่นอนครับต้องเป็นเลขหนึ่งหลักนะครับ ถ้าไม่งั้นมันจะเป็นหลักพันนะครับเพราะว่าทั้งสองตัวนี้เป็นเลขสามหลักดังนั้นนะครับ ขอคูณสี่จะต้องไม่เกินสิบครับนะฮะขอคูณสี่แล้วจะเออขอ ขอคูณสี่แล้วต้องไม่เกินสิบนะครับต้องน้อยกว่าสิบเพราะว่าก เจ็ดขอนั้นเป็นเลขสามหลักครับ ถ้าเกิดขอไข่เป็นหนึ่งครับหนึ่งคูณสี่นะครับแต่ว่านะครับอย่าลืมว่าก เจ็ดขอหารด้วยสี่นะครับดังนั้นถ้าเป็นหนึ่งเนี่ยมันหารสี่ไม่ลงตัวนะครับ มันหารสี่ไม่ลงตัวดังนั้นนะครับก็ไม่ใช่เลขหนึ่งนะครับ ถ้าเป็นเลขสองนะครับสองคูณสี่ได้แปดครับ อ่าทีนี้นะครับอันนี้น่าจะเป็นไปได้ครับก็คือขอไข่เท่ากับสองกอไก่เท่ากับแปด แล้วถ้าเกิดเป็นสามบ้างล่ะนะครับถ้าขอไข่เป็นสาม สามคูณสี่ได้สิบสองนะครับขอไข่เป็นสามไม่ได้นะครับเพราะว่ามันเป็นเลขสองหลัก ดังนั้นนะครับเป็นเลขหลักเป็นเลขตัวเดียวที่ได้ก็คือสองกับนะฮะสองคูณสี่ได้แปดนะครับดังนั้น สี่ตัวนี้นะครับคูณขอไข่ขอไข่ต้องเป็นสองเท่านั้นนะครับและกอไก่ก็คือแปดนะครับ เมื่อแทนค่าไปนะครับกเจ็ดขอก็จะเป็นแปดเจ็ดสอง ลบขอหนึ่งกก็จะเป็นลบด้วยสองหนึ่งแปดได้ หกร้อยห้าสิบสี่ครับนะครับหกร้อยห้าสิบสี่เมื่อเราทดแทนค่าดูนะครับด้วยกอไก่เท่ากับแปดขอไข่เท่ากับสองก็สามารถเป็นจริงนะครับ ผลที่ได้เป็นจริงก็ถูกต้องครับคำตอบก็คือหกร้อยห้าสิบสี่นั้นถูกต้องมาดูข้อที่ยี่สิบสาม จากประโยคสัญลักษณ์ที่กำหนดให้จงหาว่าจำนวนสามหลักที่เติมลงไปในสี่เหลี่ยมได้ ทั้งหมดมีกี่จำนวนนะครับให้มาเก้าร้อยเก้าสิบเก้าลบหนึ่งร้อยยี่สิบสาม มากกว่าสี่เหลี่ยมบวกกับสามร้อยสามสิบสามนะครับในกรณีนี้ก็นะครับ ย้าย สามร้อยสามสิบสาม มานะครับ แล้วก็ทำการบวกลบคูณบวกลบกันนะครับ ลบกันนะครับ เก้าเก้า ลบด้วย สามสามสาม ก็ได้ หกหกหก จากนั้นเอา หกหก ลบด้วย หนึ่งสองสาม ได้ ห้าสี่สาม นะครับ ก็คือสี่เหลี่ยมนี้ต้องน้อยกว่า ห้าสี่สาม ดังนั้นค่าที่เป็นไปได้นะครับ เนื่องจากว่ามันเป็น สาม หลัก ดังนั้น สาม หลักน้อยที่สุดก็คือ หนึ่งร้อย ครับ ส่วนตัวเลขที่นะครับ สี่เหลี่ยมจะเป็นไปได้อีกตัวหนึ่งก็คือนะครับ ค่าที่มันอะไรครับ น้อยกว่า สี่ร้อย เอ่อ ห้าร้อยสี่สิบสาม ก็คือ ห้าร้อยสี่สิบสอง นะครับ ค่าตั้งแต่ หนึ่งร้อย จนถึง ห้าร้อยสี่สิบสอง ก็เอา ห้าร้อยสิบสอง ลบด้วย หนึ่งร้อย ได้ สี่ร้อยสี่สิบสอง ครับ ทีนี้นะครับตัวจำนวนนี้ยังไม่ได้บวกค่าเริ่มต้นก็คือ หนึ่งร้อย ครับ อ่า ก็คือหนึ่งจำนวน หนึ่งร้อย ก็คือหนึ่ง หนึ่งจำนวนนะครับ ก็เอา สี่ร้อยสี่สิบสอง บวก หนึ่ง ได้ สี่ร้อยสี่สิบสาม คำตอบก็คือ สี่ร้อยสี่สิบสาม ครับ ทีนี้มาดูนะครับ ข้อถัดไปข้อ ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่ นะครับ เป็นรูปดาวที่ซ่อนอยู่ใน สามเหลี่ยมนะครับ รูปดาวซ่อนอยู่ในสามเหลี่ยม ถามว่าต้องเป็นครั้งที่เท่าไหร่ที่จะมีรูปดาวทั้งหมด หนึ่งร้อยเก้าสิบสอง ดวง โอ้โห นะฮะ ถ้านับอย่างนี้แย่เลยนะนะครับ วิธีการก็คือนะจะเห็นว่าสามเหลี่ยมหนึ่งอันประกอบด้วยรูปดาวสามดวงนะครับ เหมือนกันหมด ทีนี้นะครับเราก็เปลี่ยนรูปดาวให้เป็นสามเหลี่ยมแทนนะครับ ดูรูปสามเหลี่ยมเล็กนะครับ เขาบอกว่า หนึ่งร้อยเก้าสิบสอง ดวงนะครับ ก็เอา หนึ่งร้อยเก้าสิบสอง หารด้วย สาม ได้ หกสิบสี่ รูป ก็คือนะครับหาขั้นตอนไหนที่นะครับครั้งที่เท่าไหร่ที่เป็นสามเหลี่ยม หกสิบสี่ รูปนะครับถ้าเราดูนะครับรูปแรกนั้นนะครับครั้งที่หนึ่งก็คือ หนึ่ง ครับ ครั้งที่สองคือ สี่ นะครับ ครั้งที่สามคือ เก้า นะครับ เก้า นะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ครั้งที่สี่นะครับ สิบหก ครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบหก นะครับ อ่า หรือเราจะได้เป็นนะครับ ครั้งที่หนึ่งนะครับ หนึ่งรูป ครั้งที่สอง สี่รูป ครั้งที่สาม เก้ารูป ครั้งที่สี่ สิบหก รูป รู้สึกว่ามันก็คือเลขยกกำลังนะครับ ดังนั้นนะครับ รูปความสัมพันธ์มันก็คือ หนึ่ง ยกกำลังสองได้หนึ่ง สอง ยกกำลังสองได้สี่ สาม ยกกำลังสองได้เก้า แล้วก็สี่ ยกกำลังสองได้สิบหกนะครับ ส่วนสิ่งที่เราอยากจะรู้ก็คือสามเหลี่ยม หกสิบสี่ รูปนั้นก็คือต้องใช้ แปด ยกกำลังแปด เอ่อ แปด ยกกำลังสอง หรือ แปด คูณ แปด ครับ แปด แปด หกสิบสี่ ดังนั้นนะครับ อ่า ก็คือครั้งที่แปดครับ ครั้งที่แปดนะครับ ที่จะได้รูปดาว หนึ่งร้อยเก้าสิบสอง ดวงนะครับ เป็นครั้งที่แปดครับ คำตอบก็คือ แปด ครับ ทีนี้มาดูข้อที่ ยี่สิบห้า ยี่สิบห้า นั้นนะครับ ต้องการวางไม้ขีดนะครับ ดังต่อไปนี้ ครั้งแรกใช้ไม้ขีดสี่ก้าน ครั้งที่สอง สิบก้าน วางด้วยวิธีการนี้จงหาว่าครั้งที่แปดนั้นต้องใช้ไม้ขีดไฟกี่ก้านนะครับอ่าทีนี้มาดูนะครับ ครั้งที่หนึ่งนะครับมีสี่ ครั้งที่สองมีสิบ ครั้งที่สามมีสิบแปด ครั้งที่สี่นะครับมี ยี่สิบแปดนะครับ ถ้าเราดูความต่างก็คือนะครับหกกับสี่ก็ต่างหก นะครับเออสิบกับสี่ก็ต่างหก สิบแปดกับสิบต่างแปด สิบ ยี่สิบแปดกับสิบแปดต่างกันสิบนะครับ อ่าอันนี้ก็คือความสัมพันธ์ที่เราได้ เราจะเห็นว่ามันเพิ่มขึ้นนะครับ แบบจากหกเป็นแปดเป็นสิบ แล้วก็ต่อไปน่าจะเป็นสิบสองนะครับ อ่าสิบสองแล้วเป็นสิบสี่ สิบหก สิบแปดนะครับ จากนั้นก็เอาจำนวนนะครับอ่าเอาจำนวนนั้นนะครับมาบวกเพิ่มเข้าไปนะครับ อย่างเช่น อ่า ยี่สิบแปดนะครับอ่ายี่สิบแปดนะครับ บวกสิบสองนะครับยี่สิบแปดบวกสิบสองก็ได้สี่สิบ สี่สิบบวกสิบสี่ได้ห้าสิบสี่ ห้าสิบสี่บวกสิบหกได้เจ็ดสิบ เจ็ดสิบบวกสิบแปดได้แปดสิบแปดอันนี้ก็คือความสัมพันธ์ที่เราพบนะครับ ดังนั้นนะครับ ครั้งที่แปดก็คือแปดสิบแปดก้านครับนี่คือวิธีที่หนึ่งนะครับ อีกวิธีหนึ่งครับถอดความสัมพันธ์ออกมานะครับความสัมพันธ์ตัวนี้นะครับก็จะอยู่ในรูปหนึ่งนะครับคูณด้วยหนึ่งบวกหนึ่งนะครับ แล้วก็บวกด้วยหนึ่งคูณสองนะครับหนึ่งนะครับหนึ่งในวงเล็บนะครับหนึ่งบวกหนึ่งได้สองนะครับสองคูณหนึ่งได้สองแล้วก็ตัวนี้หนึ่งคูณสองได้สอง สองบวกสองได้สี่นะครับอันนี้ก็คือ เมื่อถอดความสัมพันธ์ตัวนี้ถ้าเป็นครั้งที่สองนะครับก็จะเป็นสองบวกสามอ่าสองบวกหนึ่งได้สาม สามไปคูณสองก็ได้หกนะครับส่วนตัวนี้สองคูณสองก็ได้สี่นะครับสี่กับหกบวกกันได้สิบนะครับส่วนสามก็เช่นเดียวกันนะครั้งที่สามก็คือสามบวกหนึ่งได้สี่ สี่ไปคูณสามได้สิบสองนะครับสามคูณสองได้หกนะครับสิบสองบวกหกได้สิบแปด สี่ครั้งที่สี่นะครับสี่บวกหนึ่งได้ห้า ห้าคูณสี่ได้ยี่สิบนะครับได้ยี่สิบ สี่คูณสองได้แปดนะยี่สิบบวกแปดได้ยี่สิบแปดนะครับดังนั้นครั้งที่แปดก็เป็นแปดบวกหนึ่งครับเป็นเก้า เก้าคูณแปดได้ เท่าไหร่ครับ เจ็ดสิบสองนะเก้า แปด เจ็ดสิบสอง แปดคูณสองได้สิบหกครับเจ็ดสิบสองบวกสิบหกได้แปดสิบแปดคำตอบก็คือแปดสิบแปดก้านอันนี้ก็คือวิธีที่สองนะครับอ่าถ้าเกิดสามารถแปลงเป็นสมการได้ก็ไม่ต้องนับไล่ไปทีละขั้นนะครับแต่ถ้าเกิดไม่ได้ก็ไล่ไปทีละขั้นแบบนี้นะครับก็ได้เหมือนกันนะครับ ทีนี้มาดูข้อที่ ยี่สิบหก ข้อที่ ยี่สิบหก นั้นต่อไปนี้มีการแบ่งมุม หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา ออกเป็น แปด มุมเท่าๆกันนะครับ ถ้ามุมสามเหลี่ยมที่สามารถหาได้ทั้งหมดมีทั้งหมดมุมกอมุม มุมป้านทั้งหมดนะครับ ขอมุมจงหาค่ากอลบขอนะครับ อ่า ค่าค่ากอลบขอ อ่า เราก็มาดูก่อน มุมแหลม มุมแหลมเป็นแบบไหน มุมแหลมก็นะครับ อ่า มีได้ตั้งแต่มุมเหลี่ยมช่องเล็กนะครับ หนึ่งอันเนี่ยครับ อ่า ก็มี หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด แปด มุมนะครับ ก็ แปด ช่องนะครับ อ่า ดังนั้นตัวนี้เราก็ได้นะครับ ตัวที่หนึ่ง แล้วก็ สอง ช่องนะครับ มุม สอง ช่องก็เป็นมุมแหลมเช่นเดียวกัน ก็นับไปครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด นะครับ ก็ได้ เจ็ด มุมนะครับ ก็ไล่ไป สาม มุมนะครับ สาม มุมก็ยังเป็นเหลี่ยมอยู่นะครับ ก็ได้ หก มุม จากนั้นนะครับ ถ้าเป็น สี่ ก็จะเป็นมุมฉากครับ เราไม่นับมุมฉากนะ เราก็จะข้ามไป เป็นมุมเล็ก ห้า อันนะครับ มุมเล็ก ห้า อันก็คือ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เป็นมุมป้านครับ มุมป้าน ห้า ช่องนะครับ ก็ได้ สี่ ชิ้นนะครับ สี่ ชิ้นก็เอียงไปเรื่อยๆนะครับ เอียงจากตรงนี้มานี่ แล้วก็ตรงนี้มานี่นะครับ แล้วก็ตรงนี้มานี่ก็เป็น ห้า ช่องเล็กนะครับ ได้ สี่ มุม แล้วก็ปรับเป็น หก ช่องครับ ก็ได้ สาม มุม และปรับเป็น เจ็ด ช่องก็ได้ สอง มุม ดังนั้นเมื่อรวมมุมแหลมก็ได้ แปด บวก เจ็ด บวก หก ได้ ยี่สิบเอ็ด มุมป้านก็เป็น สี่ บวก สาม บวก สอง ได้ เก้า นะครับ ผลต่างของเขาก็คือ ยี่สิบเอ็ด ลบ เก้า ก็ได้ สิบสอง คำตอบก็คือ สิบสอง ครับ ทีนี้มาดูข้อที่ ยี่สิบเจ็ด นะครับ ยี่สิบเจ็ด ใช้สัญลักษณ์นี้แทนการคำนวณนะครับ เท่ากับกคูณสองขบวกด้วยกหารด้วยสี่นะครับ ทีนี้ถ้าเกิดโจทย์เขาแม่อย่างนี้แสดงว่าอะไรครับ ตัวนี้ก็จะต้องอยู่ในรูปเท่าไหร่ครับ ห้าสิบสองคูณแล้วก็ คำนวณกับขอไข่นะครับ ตัวนี้ก็จะดึงมาเป็น ห้าสิบสอง คูณกับขอไข่ แล้วก็ตัวนี้ ห้าสิบสอง หารด้วยสี่นะครับ หรือจะถอดเป็นแบบนี้นะครับ เมื่อเราได้ความสัมพันธ์แบบนี้ก็คำนวณเลยครับ ห้าสิบสอง หารด้วยสี่ ก็ได้ สิบสาม ครับ สิบ ห้าสิบสอง หารสี่ ได้ สิบสาม จากนั้นก็ย้าย สิบสาม ออกมาก็ได้นะ ลบ สี่ร้อยแปดสิบเอ็ด ก็ได้ สี่ร้อยหกสิบแปด ครับ จากนั้นนะครับเราก็นะครับปิดเปิดเอาวงเล็บออกนะครับ ก็จะเป็น ห้าสิบสอง คูณกับสี่เหลี่ยม ก็เอา ห้าสิบสอง มาหาร สี่ร้อยหกสิบแปด ได้ เก้า ครับ คำตอบก็คือ เก้า นะครับ สี่เหลี่ยมนี้ก็คือ เก้า คำตอบคือ เก้า ครับ ทีนี้มาดูข้อที่ ยี่สิบแปด นะครับ ให้มา เก้า จุด จากนั้นก็สร้างเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะ ก็ขนาดที่ต่างกันนะครับ อย่าลืมว่าขนาดต่างกันนะครับ ต้องเป็นขนาดที่ต่างกัน แล้วก็สร้างสามเหลี่ยมหน้าจั่วทั้งหมดที่มีขอไข่ขนาดนะครับที่ต่างกันด้วยนะครับ แล้วบวกกกับขอนะครับ ตัวแรกก็คือสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะครับได้อันที่หนึ่งนะครับ ตัวนี้ไม่นับนะเพราะว่ามันจะต้องขนาดต่างกันถ้า เรานับช่องนี้ด้วยก็จะเป็นมีขนาดต่างกันไม่ตามเงื่อนไข หนึ่ง สองนะครับก็คือเอาทั้งหมด สามก็เอียงข้างนะครับได้สามอันก็ได้ สี่เหลี่ยมจัตุรัสสามรูป จากนั้นมาดูสามเหลี่ยมหน้าจั่วครับก็รูปที่หนึ่งครับรูปที่สองรูปที่สามรูปที่สี่รูปที่ห้าได้ทั้งหมดห้านะครับ สามบวกห้าได้แปดคำตอบก็คือได้แปดครับ นี่คือข้อที่ยี่สิบแปดทีนี้มาดูข้อที่ยี่สิบเก้า ยี่สิบเก้านั้น มีการต่อสี่เหลี่ยมนะครับ จัตุรัสสองรูปกับสามเหลี่ยมด้านเท่าหนึ่งรูปนะครับที่มีด้านยาวสองเซนนะดังตัวอย่าง จากนั้นเพิ่มรูปสามเหลี่ยมด้านเท่าอีกสองรูป นะครับวางต่อกันทับกันพอดีสามารถสร้างเป็นรูปต่างๆได้เช่นกอไก่ขอไข่คอควาย ถ้านับเฉพาะสามเหลี่ยมที่ทุกรูปที่มีด้านทับกันของ สี่เหลี่ยมในลักษณะเดียวกันกับกอไก่โดยไม่นับรูปนะครับไม่นับรูปในลักษณะขอไข่หรือคอควายจะได้รูปที่แตกต่างกันจากรูป A กี่รูปนะครับถ้าหมุนหรือพลิกแล้วนะครับ ได้เป็นรูปเดิมก็คิดเป็นรูปเดียวนะครับรูปเดียวกันทีนี้มาดูนะครับ เราต้องตั้งต้นจากตัวนี้แล้วเพิ่มสามเหลี่ยมไปอีกสองอันนะครับถ้าเพิ่มสามเหลี่ยมสองอันก็คือตัวนี้จะได้แบบกอนะครับ จากนั้นนะครับเราก็ต้อง มาต่อตรงนี้นะครับก็เป็นรูปที่หนึ่งครับอ่ารูปที่หนึ่ง แล้วก็ขยับนะครับตัวนี้นะมาอยู่ตรงนี้ก็เป็นรูปที่สองครับ แล้วก็นะครับขยับตัวนี้มาอยู่ตรงนี้เป็นรูปที่สามนะครับ แล้วก็เอาอะไรครับ ขยับตัวนี้มาอยู่ต่อท้ายก็เป็นรูปที่สี่นะครับ จากนั้นนะครับเอานะครับ สามเหลี่ยมมาอยู่ฝั่งนี้นะครับ ก็จะได้เป็นรูปที่ห้านะครับคำตอบก็คือได้ห้ารูปแบบครับนะครับที่จะแตกต่างกันนะครับ ถ้าเกิดหมุนแล้วเหมือนกันก็ไม่นับนะครับดังนั้นที่ต่างกันจริงๆก็มีอยู่ห้า ห้าวิธีห้ารูปแบบครับ ทีนี้มาดูข้อที่สามสิบ ข้อที่สามสิบนั้นบอกว่าบัตรตัวเลขศูนย์ถึงเก้าอย่างละหนึ่งใบจากบัตรสี่ใบบัตรเหล่านี้เลือกมาสี่ใบเพื่อสร้างเป็นจำนวนสี่หลัก เมื่อเรียงตัวเลขนะครับในแต่ละหลักใหม่ย้อนแบบย้อนกลับจะได้จำนวนสี่หลักอีกจำนวนหนึ่งนะครับดังนั้นหัวกับท้ายจะต้องไม่เป็นศูนย์นะ เพราะว่านะครับถ้าศูนย์กับหัวเป็นหลักพันเมื่อไหร่อาจจะกลายเป็นเลขสามหลักนะครับ ดังนั้นศูนย์จะต้องไม่อยู่ตรงตรงหัวกับท้ายนะครับ อ่ะเมื่อได้จำนวนสี่หลักอีกจำนวนแล้วจงหาผลต่างสองจำนวนยกตัวอย่างเช่นนะครับจำนวนสร้างตอนแรกก็คือเจ็ด สอง ห้า สาม เมื่อย้อนกลับเรียงแบบก็จะได้สาม ห้า สอง เจ็ดผลต่างของสองตัวได้สาม เจ็ด สอง หกนะครับ เมื่อหาผลต่างสองจำนวนด้วยวิธีนี้ผลต่างที่มีค่าน้อยสุดจะเป็นผลต่างที่เท่าไหร่นะครับ หลักการก็คือว่านะครับการที่จะหาผลต่างที่มีค่าน้อยสุดตัวเลขนั้นต้องอยู่ติดกันครับ ตัวเลขนั้นต้องอยู่ติดกันนะครับ ไม่งั้นมันจะ ไม่ได้จำนวนน้อยที่สุดนะครับยกตัวอย่างเช่นนะครับเห็นไหมครับ สอง สาม ห้า เจ็ดเนี่ยไม่ติดกันเลยนะครับสองกับสามเนี่ยอาจจะติดกันแต่ว่าอยู่อยู่ห่างกันนะครับเจ็ดกับสามนั้นนะครับห่างกันมากดังนั้นมันก็เลยได้เยอะมาก สามพัน ทีนี้หลักร้อยกับหลักสิบนะครับเป็นศูนย์กับเก้าสลับกันนะครับ หลักร้อยหลักสิบนั้นอยู่ตรงกลางครับอ่าอยู่ตรงกลางดังนั้นเพื่อให้ค่าต่ำสุดนะครับมันจะต้องเป็นศูนย์กับเก้านะครับอ่าโดยที่นะครับเลขที่อ่าก็ถือว่าเป็นเลขที่มีลำดับติดกันนะครับศูนย์กับเก้าแต่ใช้เลขอื่นไม่ได้นะ เพราะว่ามันจะเป็นค่าหลักพันนะครับ จากนั้นมาดูนะครับหลักพันกับหลักหน่วยต้องเป็นเลขหนึ่งถึงแปดนะครับทำไมต้องเป็นหนึ่งถึงแปดเพราะว่าเป็นตัวเลขที่เหลือนะครับเก้าก็ไม่ได้นะนะครับหนึ่งถึงแปดเลขที่ติดกันนะครับแล้วต้องเป็นเลขที่ติดกันด้วยเช่นหนึ่งกับสอง สองกับสาม สามกับสี่ สี่กับห้า ห้ากับหกอย่างเงี้ยนะครับคู่หลักพัน และหลักหน่วยนะครับ ตัวค่าเลขนะครับเลขค่าต่ำจะต้องติดกับเก้าส่วนค่าสูงต้องติดกับศูนย์นะครับยกตัวอย่างเช่นสามกับสี่นะครับ ตัวที่ค่าสูงคือสี่นะครับศูนย์นะครับจะต้องติด สี่จะต้องติดกับศูนย์ส่วนสามก็อยู่ติดกับเก้านะครับซึ่งเราจะได้สี่ศูนย์เก้าสาม กับสามเก้าศูนย์สี่นะครับ เมื่อเอาคำนวณแล้วก็จะได้ค่าน้อยที่สุดก็คือหนึ่งร้อยแปดสิบเก้าครับหนึ่งร้อยแปดสิบเก้า ดังนั้นนะครับเวลาที่จะสร้างตัวนี้นะครับก็ต้องเริ่มต้นจากศูนย์กับเก้าก่อนนะอยู่ตรงกลาง จากนั้นก็นะครับ เก้าจะต้องอยู่ใกล้กับเลขที่เป็นค่าน้อย ส่วนศูนย์จะต้องอยู่ใกล้กับเลขที่มีค่าสูงกว่านะครับดังนั้นถึงจะคำนวณออกมาได้ผลต่างน้อยที่สุดก็คือหนึ่งร้อยแปดสิบเก้าครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมสวัสดีครับ